And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับเรามาชมการแข่งขัน BCL กันต่อเนื่องดีกว่าเนาะซีซั่น196 ฟูลทีมชาตินะครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศสอีกแล้วครับผมรอบรองเนี่ย4ทีมที่เข้ามาเป็นฝรั่งเศสหมดเลยนะครับผมแม่หรือว่ายูโรปีนี้จะเป็นฝรั่งเศสที่ได้แชมป์ไป <laughs> มาดูสายบนบ้างครับคุณบอลพบกับคุณชนนะครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมชนจาก 4GE ฝากเชียร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมบอล ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
คุณชนเนี่ยได้แชมป์มาแล้ว1ซีซั่นนะครับจากการเข้าชิง5ครั้งนะครับผมประสบการณ์ในรอบรองชนะเลิศถือว่าเยอะพอสมควรนะครับส่วนคุณบอลนะครับนี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกเลยนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งฝรั่งเศสของคุณชนนะครับ 4-2-2-2 long ball counter นะครับประตูเป็นไม้เมยองครับคู่เซนเตอร์ดาโยปาเมกาโนกับวิลเลียมซาลิบาครับแบ็กซ้ายเตโอเอร์นันเดสแบ็กขวาเบนจาแมงปาวามิดฟิลด์ตัวรับออเรียงชูอาเมนี่อีกคนนึงเป็นเอ็งโกโลกองเต้นะครับยืนสูงกว่าชูอาเมนี่นิดนึงนะครับส่วนตัวรุก2คนนะครับเนเวลเฟคีกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับคู่หน้าเป็นคิเลตเอ็มบัปเป้ครับยืนคู่กับอองตวนกิสมันร่าง big time 105นะครับส่วนฝั่งฝรั่งเศสของคุณบอลนะครับ 4-2-1-3 quick counter ครับประตูเป็นบิสซองบ้า back four 4คนใช้เหมือนกันนะแต่ว่าคนละร่างกันนะครับคู่เซนเตอร์วิลเลียมซาลิบากับดาโยอุปาเมกาโนแบ็กซ้ายเตโอนังเดสแบ็กขวาเบงจาแมงปาวาครับมิดฟิลด์ตัวรับออแรงชัวเมนี่ครับตัวกลาง CMF นะครับแมตเตโอเกนเดชีนะครับผมส่วนตัวรุกนะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูปีกซ้ายนะครับผมเป็นมุซาเดียบี้ครับด้านขวาอุสมันเดมเบเล่ครับหน้าเป้าเป็นลองดาโคโลมูโอนี่นะครับผมอ่ะฝั่งคุณชนเนี่ยบางคนอาจจะจำได้นะครับว่าเคยคว้าแชมป์มาแล้วแล้วก็ได้ชมฝีไม้ลายมือเคยมีคลิปการแข่งขันแล้วนะครับส่วนฝั่งคุณบอล นี่เป็นการ
Saludos para todos en un día verdaderamente García.
ลงคลิปครั้งแรกของเขาเลยนะครับผม ดูกัน ครับว่าใครจะ
¿Cuántas veces no habría usted querido tener este clima tan fantástico y ser protagonista de los partidos?
ทำได้ดีกว่ากันครับฝรั่งเศสเหมือน กันทั้งคู่นะครับ เกมเริ่ม ครับคุณชนเคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อน้ำเงินครับส่วนฝั่งคุณบอลบุกจากขวาไปซ้ายนะ ครับมากับชุดขาวนะครับฝรั่งเศสเหมือนกันทั้งคู่นะครับผม
Nadie escatima esfuerzos para garantizar la preparación exhaustiva de este partido.
ฝรั่งเศส กำลังฮอตเลยเหลือ
El escenario rebosa de color y pasión.
เกินนะฮะทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ในเกมนี้นะครับผมมีแต่ตัวเก่งๆ เยอะนะครับ
Por si alguien no se había dado cuenta, aquí ya estamos rotando la pelota.
โดย เฉพาะ Show Time Big Time นี่คือมีตัวเลือกเยอะนะครับผม
Francia contra Francia.
บอลเป็นของคุณบอลครับแทงลูกนี้โคโลมอนี่คุณบอลใช้ เป็นมัวนี่นะครับ
Buen corte, recupera la pelota en su propio campo.
ซึ่งน่าสนใจนะครับ ทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยถ้าหลายคนนึกถึงก็คงเป็นเอ็มบัปเป้ตัวจริงเอ็มบัปเป้ตัวจริงแล้วมีออกมาเยอะหลายร่างมากนะครับแต่น่าสนใจคุณบอลเนี่ยใช้เป็นมัวนี่เป็นตัวหลักเลยนะ
Hernández.
ครับผมเป็นตัวจริงด้วยนะครับดูจังหวะของคุณชนเลยครับได้หรือเปล่า
Busca a su delantero.
จากบอลไม่อยู่ครับย้อนมาที่บิซองบ้า เท้าซ้ายครับหวดมาข้างหน้า เตโอม งเช็ดไปไม่ถึงเพื่อนเลยครับ
Un pase que termina causándole molestia al jugador.
บอลอยู่ที่เอ็นคุนคูปาวาชูอา เมนี่ปาวาอีกทีนึงครับ
A ver, doctor García, dígame a qué jugador va a seguir en particular.
จ่าย ไปข้างในติดชูอาเมนี่ฝั่งนี้ครับติดชูอาเม นี่ฝั่งนี้เหมือนกัน
Benjamin Pavard es para mí uno
Los mejores defensores del mundo, aunque siempre ha mostrado su deseo de jugar en el medio campo, en especial
<laughs> ใช้ตัว เหมือนกันแต่ว่า มี หลาย คนที่อาจจะ คนละการ์ดคนละเวอร์ชั่น กันนะครับอย่าง
cuando se trata de avanzar el esférico.
back four นี่ก็ ใช้ 4 ตัวเหมือนกันเลยนะแต่
Veamos la sinergia que puede lograr con el resto de sus compañeros.
ว่าการ์ดต่างกันหมดเลยนะครับน่า สนใจ บอลไปทางฝั่งขวาครับเด
Sí, me inclino por estar de acuerdo.
มเบเล่ย้อนมาที่ปาวาครับปาวาหมวน1รอบให้ข้างในครับเอ็นคุณคูหมวนแล้วตบให้
Nkunku.
ที่มัวนี่ไปที่เดมเบเล่จะโยกข้างในไม่ได้ครับติดเตโอ
La juega a la derecha.
เตโอพาบอลไปเองครับ
Dembélé hizo lo correcto al ir por ese balón a profundidad, pero falló en disparar.
ให้ ที่เฟกี้มาที่เอ็มบัปเป้ฉีกออกมาด้านข้างเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูจะจ่ายติดเตโอที่หุบมาช่วยนะครับ เอ็นคุณคูฝั่งนี้ไปที่เดมเบเล่เดมเบเล่หาตัวฝากหน่อยครับปา
Quiere superar a la defensa.
วา chip and run ไปแล้วครับจับบอลลงได้หรือ
Decide ir largo.
เปล่า
Y lo vio venir.
เหลี่ยมบอลต้องเตะอัดไปก่อนนะครับลุ้นเอาเตะมุม
Qué buena coordinación.
แล้วได้ผล
Francia se salva apenas gracias a ese pésimo toque.
ซะด้วยหรือเปล่า เป็นลูก เตะมุมครั้งแรก
No me cae el 20, cómo fue que la falló.
อ้าว <laughs> เป็นลูกตั้งเตะ
Bien dicen que hasta el mejor cazador se le va la liebre.
จากผู้รักษาประตูครับ ไม่ได้ผลนะเปิดไว้ก่อนนะครับฉลับก็ได้เตะมุมนะอย่างน้อยๆนะ บางทีบางจังหวะเราไม่ต้องแบบรอ 100% ก็ได้เนาะ
Busca opciones. ¿Quién se desmarca? ¡Qué buenísima intercepción!
ลุ้นไปก่อนนะครับเกมนี้จังหวะลุ้นเยอะนะครับ
Consigue el pase.
เอ็นคุณคู่
Dembélé.
วัดมาทางขวาครับเดมเบเล่หาตัวฝากแล้วใช้จังหวะเดิมครับพักอกเอาแล้วครับช็อตนี้ไปได้สวย
Pavard.
แต่เหลี่ยมวิ่งเนี่ยซาลิ บาไปดัก
Ningún equipo ha logrado imponer su dominio en la cancha.
รอข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ
Este partido no ha visto nada de acción.
เก็บได้ครับเฟ กี้ มาตรงกลางครับเชียวมินี่จ่ายเบิ้ลข้างหน้าครับเบิ้ลต่ออีกทีนึงไม่ได้ครับจังหวะเหลี่ยมไม่อ้าวบอลเข้าทางกองเต้ไหลมาช่องนี้กิสมันข้างในมีเอ็มบัปเป้ครับเอายังไงดีกิสมันย้อนมาเอ็นคุณคู 1-2 แล้วกิสมัน
Está perfectamente posicionado. Tiene muchísima experiencia. Bien pensado. ¡Griezmann! Tiene todo para él solito.
จะโยกเอาเสียบไปแล้วไม่โดนบอลครับย้อนมาแล้วยิงลูกนี้ 1-0 ครับ
¡Gol! ¡Qué golazo, madre mía!
คริสโตเฟอร์เอ็นคุณคูโอ้โหนี่เสี่ยงมากนะครับฝั่งคุณบอลนี่กดเสียบเลยนะ <laughs> เตโออันเดสครับดีที่ไม่โดนกิสมันนะครับ
¡De Francia!
แล้วก็จ่ายนิ่มๆหัก ย้อนมาเป็น
Esos balones son muy difíciles de controlar para los porteros.
คริสโต เฟอร์เอล
La pelota encuentra un hueco en la defensa y antes de que uno se dé cuenta, la pelota ya besó las redes.
เสียบ ลม <laughs> ดู ครับตีดมาแม่นๆครับ แล้วเอ็นคุณ ครูครับ
Un gol más que válido.
เอ็นคุณครู สวยงามเหลือเกิน1-0ครับมีประตูแรกเกิดขึ้นนาทีที่25ครับเป็นฝรั่งเศสของคุณชนครับชิงความได้เปรียบไปก่อนนะครับ
El partido está 1-0.
คุณชนนี่เข้า ชิงมา ถึง 5ครั้งอ้าว
Este gol les dio el control del partido, pero queda muchísimo tiempo por delante.
กำลังชมเลยกำลังชมแล้วมากำลังได้ใจ จะฉวยโอกาสไม่ได้ครับจ่ายพลาดนี่คือพลาดนิดพลาดหน่อยไม่ได้นะครับรอบลึกๆแบบนี้
Guendouzi. Y va para adelante. Y la controla sin complicaciones.
นี่ โดนฉวยโอกาสแล้วคือบางทีมันไม่มี จังหวะได้แก้ตัวนะ
Convendría ser más rápidos al ir hacia adelante.
ครับโมเมนตัมแล้วมันไปแล้วมันไปยาวแล้ว ไหลมาอีกแล้วครับเฟกี้เอายังไงดีครับเฟกี้จิ้มลูกนี้
Parece una jugada de peligro. ¡El impacto!
2-0 ครับโอ้โห
¡Gol!
ไม่จ่ายครับขอยิงเองเลยแล้วกันนะพิษ
¡Gol!
ซองบ้าโดนไปแล้ว2 ลูกครับ
¡Qué gol, doctor! ¡Tranquilícese por el amor de Dios!
หักย้อนมาแล้วแทงทะลุช่องลูกนี้ครับโอ้จากกลางรุกนะครับนาบิลเฟกี้ แล้วจิ้มลูกนี้
Realmente están metiendo mucha presión.
ผ่านจักรแล้ของ <laughs> บิซองบ้าเข้าประตูไป
Me da la impresión de que esa era parte del plan desde el inicio.
แต่ต้อง ระวังเลยนะครับโมเมนตัมกำลังใจรูปเกม
Estaban buscando un error por parte del rival para luego mandar hombres al contraataque en cuanto les fuera posible, y obviamente les está funcionando.
พอได้เปรียบแล้ว ก็มันจะไหลนะ ฮะ คือค วามที่กล้าเล่นกล้าทำ แล้วพอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าฝั่งที่โดนนำเนี่ยกดดันนะครับฝั่งที่นำอยู่ก็เล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและจังหวะมันก็ทำอะไรก็กลายเป็นดีไปหมดนะครับเพราะว่ากำลังใจเราอยู่นะครับบางทีเรากดดันแล้วเล่นไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้น ประตูแรกประตู2นี่สำคัญนะครับงานยากของฟุตบอลแล้วครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ แต่เวลายังมีอีกเยอะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับขอปรับทัพหน่อยฮะเหมือนไม่มีความผิดปกติบางอย่างนะครับขอเปลี่ยนเป็น 4-2-2-2 ใช้เป็นหน้าคู่แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วครับนินจาเต่าเอ็มบัปเป้บอกว่า โค้ชเดอะชองต้องเดินไปหาเดอะชองแล้วครับเมื่อไหร่จะส่งผมลงนะผม ให้ผมเป็นตัวสำรองได้ยังไงฮะคุณบอลทนไม่ไหวแล้วครับส่งเอ็มบัปเป้ลงมายืนคู่กับมัวนี่นะครับ แล้วปรับแผนเป็น 4-2-2-2 นะครับผมกลางลุก2 คนแผน
Pues tenemos la primera sustitución de jugadores y no creo que sorprenda a nadie.
คล้ายๆกับฝั่งของคุณชนนะครับ เอาละครับกับเวลาที่เหลือ อยู่นะครับยังไม่จบครึ่งแรกแล้วตอนนี้ต้องปรับทัพแก้
El equipo se ve muy cómodo en la cancha.
เกมแล้วนะครับ
Está más que claro quién tiene el impulso ahora.
ชัวอาเม นี่
La única duda es cuántos jugadores lo van a acompañar.
เกนดูชี่ครับออกมาทางซ้ายครับ เตโอเรเนส เตโอก็มาดูกับปาวาฝั่งนี้ครับตบเข้าในฉลับบอลออกข้างไป
La pelota traspasó la línea.
เวลายังมีอีกเยอะครับ ถ้าแก้ตัวได้ลูกแรกมาไวก็รูปเกมมันจะกลับมาได้ไวนะ ครับ
Eso se llama estar muy atento.
ทุ่มไปแบบนี้เสียจังหวะครับบอลถึงเฟกี้ฝั่งของคุณชนครับให้มาข้างหน้าเบิ้ ลต่อทันทีก็กิส
Y el árbitro asistente levanta el banderín para marcar el offside.
มันมาจาก ตำแหน่งล้ำหน้าครับ กิสมันล่าง big time นะครับ เหลื่อมไปนิดเดียวครับวิ่งออกหน้าไปแล้วตัว hole player แต่ตัว hole player ถ้าไปยืน CF แบบนี้จะเป็นออฟสไตล์นะครับเว้นแต่ว่าจะตั้งเป็น SS หน้าต่ำมงเช็ดมาสวยตั้งมาสวยครับมัวนี่แล้วจะคืนนี้เอ็มบัปเป้ไม่ถึงติดสไลบาออกไปทางซ้าย
Interceptó el pase.
ให้เฟกี้วิ่งครับ
Francia opta por una sustitución temprana.
ไม่ได้ชัวร์มินี่ยังดักได้อยู่ครับ
De haber esperado hasta el descanso, habría podido hacerla sin afectar su cuota de cambios.
นี่ลงมาใหม่นะครับยา ซินอัตลี่นะครับนี่ ลงมาพร้อมเอ็มบัปเป้มาสักครู่นี้แล้วแทงเลยครับสองตัวสำรอง
Y no quiere correr riesgos.
มันจะจ่ายให้เอ็มบัปเป้ครับโดนดักซะก่อนครับแล้ว โดน ดักได้แล้วสวนกลับชิงไวๆแม่นๆสวยๆครับ
Y ahora tiene Griezmann. Nkunku.
คุณชนจ่าย แม่นแล้วตวัด
Un buen pase y esta podría ser la buena.
มาลูกนี้กิสมัน ได้หลุดเลยครับกิสมัน พื้นที่เยอะมาก double touch แล้วปั่นลงนี่โอ้โห
¡Avanza con todo! ¡Y el arco descomunal!
มีตัวมา ขวางหน้า
No, no va a llegar esa bola.
ครับวิ่งล่วงหน้ามาดักเลยชัวร์มินี่ยังแทงต่อไปไม่ได้ครับโอ้โหเหมือนหลังลอยนะครับเมื่อสักครู่นี้
Nkunku.
ยังไปต่อได้ครับคุณชนเนี่ยนะครับพอเกมนำแล้วความ มั่นใจก็มาเรื่อยๆเลยครับ
Va a toda velocidad. Una intercepción importante.
เล่นตามรูปเกมของตัวเองได้ต่อเนื่องนะครับ ที่สำคัญคือต้องกลับมาให้ได้
Nkunku.
ครับคุณบอลประตูแรกต้องมาครับประตูแรกต้องมาจะมีประตู
Sucesión rápida de pases.
กลับมาสักหนึ่งประตูได้หรือเปล่าก่อนจบครึ่งแรกครับบอลไปที่แอดลี่อาร์ดี้รอเพื่อนนิดนึงอะเอ็มบัปเป้แทงไม่ได้ครับหมุนไป3รอบแล้วบอลทืนไม่ได้อะติดกองเต้
Kolo Muani. Mbappé.
ดักได้อยู่แล้วครับแล้วเพย์สุดท้ายจะกลายเป็นของคุณชนแล้วไหลมา
Kanté.
ตามช่อง
Un pase sin ton ni son, muy malo.
นี้ปาวาวิ่งลงมาได้ทันอ้าวแต่ขึ้นหน้าไม่ดีกองเต้แม่เอาไปเตะอันเดียวกันเอง <laughs> ร้อนๆเนี่ยช่วงจะหมด ครึ่งแรกนะครับเพย์สุดท้ายเป็นของคุณแม่คุณบอลชิง
Toca y toca el equipo, qué bárbaro. El árbitro pita, es el final del primer tiempo.
ไม่ได้ หลุดนะครับเอ็ม บัปเป้ลงมายังไม่ได้หลุดเขา เหมือนจะยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงเลยนะ
¿Qué opina, doctor, de la primera mitad?
ครับผมกองหน้าของคุณ
Tiene que tomar una decisión.
บอลแต่ว่าของบอล
Buscará meter más de los dos goles que lleva o irá a la segura intentando defenderlos.
มากกว่า 56% นะครับ พื้นที่สุดท้ายยังจับจังหวะยิงไม่ได้ครับ
Making their way
ทั้งมัวนี่แล้วก็เอ็มบัปเป้ที่ลงมา
Debe tener muy claras sus intenciones para el segundo tiempo.
ใหม่นะครับ
Watch the screen for train departure times from all local major stations.
นะครับก็ต้องเปลี่ยนแผนแก้เกมกันไปนะครับขยับหน่อยฮะ สังเกตความผิดปกติการเคลื่อนที่ของ AI ต่างๆนานานะครับตอนนี้ปรับแผนได้อิสระก็ปรับไปเลย ปาวานี้ขยับเป็นเซนเตอร์ได้นะครับเนี่ยเอามายืนตรงนี้เลยอย่าดันขึ้นสูงโอ้โห เฮ้ยเซตแผนแบบนี้ผมนึกถึงอีกค่ายหนึ่งอะผมชอบแผนแบบนี้ <laughs> เวลาผมปล่อยโหมด manager ครับเกมอีกค่ายหนึ่งนะผมใช้แบบนี้เลยอะเซนเตอร์3คน นี่เล่นอีกค่ายหนึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย ปรับเซนเตอร์แบบนี้นี่ถ้าใครเล่นอ่ะฟีฟ่าไลน์4อ่ะบอกเลยนะ <laughs> ชอบจับปรับแบบนี้นะเซนเตอร์3คนนะยืนล้อมกองไอประตูตรงนี้นะครับแล้วเล่นแบบโหมด manager โอ้โหแน่นปึกเลยนะครับเรามาใช้กับเกมนี้ลองดูฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> เซนเตอร์3คนแล้วครับแบ็คหายนะครับปรับแผนแบบนี้อ่ะวัดใจกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับถ้าไม่เคยทดสอบไม่เคยได้ใช้ก็คงไม่กล้าเสี่ยงนะ แสดงว่าคุณบอลน่าจะต้องเคยใช้นะครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อคิงส์ลีย์โคมันลงมานะครับ ดูว่าเป็นโคมัน
Ahora sí van a necesitar un plan A, B y hasta C.
ฝั่งไหนนะครับ เตโอเบิร์น 1-2 กับเอ็นกุนคู
Igualar el marcador se dice fácil, hacerlo es otra historia.
ครับเอาแล้วครับเต โอได้เปิดลูกนี้
Ese es el objetivo, enderezar el rumbo y aprovechar ese impulso para hacerlo mejor.
เอ็มบัป เป้ขึ้นไม่ถึงบอลแล้วครับเคลียร์มา บอล2ยังมีได้ อยู่ครับจิ้มไปจิ้มมาจิ้มไปจิ้มมาย้อนมาชัวมินี่แอดดี้ชัวมินี่เบิ้ลไปทีนึงบอลเข้าทางเอ็นกุนคูจิ้มไปจิ้มไปได้แล้วเปล่าเตโอเตโอนี่เล่นเป็น กองหน้าเลยนะ
Upamecano hace parecer que todo es muy fácil.
ขึ้นมาตรงนี้เลยครับผม full back finisher แล้วลงทันหรือเปล่าซาลิบาต้องมาซ้อนหลุดตำแหน่งไปแล้วครับซาลิบาก็หลุดอุปาเมกาโนมา
Y ahora tiene Griezmann. Pase filtrado. Está bien ubicado, sabe que tiene oportunidad.
ซ้อนซาลิบาแล้วแบ็คขวาอย่าง ปาวาต้องมาซ้อนแล้วหลุดกันไปเป็นแผงเลยครับยิงลูกนี้
Recibe el balón, atención. ¡Le pegó!
3-0 โอ้ย
¡Gol!
เริ่มต้นตั้งแต่เตโอเอนองเดสนะครับแบ็ก
¡Gol! ¡Ahí está!
ซ้ายเติมขึ้นไปเป็นกองหน้านะครับ
¡No hay quien los pare!
full back finisher แล้วพอเตโอแบ็กซ้ายหลุดคือก็ตั้งเป็นกึ่ง กึ่ง LMF นะครับเตโอเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
Ahora arriba por 3 goles, seguramente el juego lo han ganado.
พอหลุดตำแหน่งไปเนี่ยเซนเตอร์ฝั่งซ้ายก็จะไปซ้อนนะครับอุปาเมกาโนพออุ
¡Qué gol!
ปาเมกาโนโดนโยกหลังหักไป
¡Qué gran gol! ¡Qué habilidad! ¡Qué definición!
เซนเตอร์ อีกคนหนึ่งนะครับก็ไปซ้อนนะฮะนี่ครับ
Lo hizo parecer tan fácil, simplemente supremo.
ชัวเมนี่ลงมาช่วยก็ไม่ทันแล้วสุดท้ายเป็นแบงจาเมปาวาที่ตอนนี้ปรับมาเล่นเป็นเซนเตอร์มาซ้อนอีกทีคือหลุดเป็นแผงเลยครับเป็นเหมือนโดมิโนครับ ถ้าแบ็คหลุดตัวหนึ่งนี่ก็สำคัญนะครับสไตล์การเล่นหรือว่าการเติมของแบ็คนี่คือสำคัญนะฮะเตโอไปเล่นเป็นนู่นเลยครับปีกซ้ายเลยนะปีกต่ำฝั่งซ้ายนะครับเมื่อกี้นี้แล้วอุปาเมกาโนมันไปต้องไปซ้อนไงครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ <laughs> เห็นช่องโหว่แล้วครับเห็นช่องโหว่แล้วนะครับคุณบอลนี่ต้องปรับหน่อยนะครับ จังหวะที่น่ากลัวคือจังหวะโดนสวนกลับนี่นะครับพอโดนสวนกลับแล้วบอลไม่ตายหรือว่า พวกตัวกองหลังยังไม่ได้ลงตำแหน่งเนี่ยมันจะไปซ้อนกันนะ AI มันจะไปซ้อนกันแล้วพอตัวนี้ไปซ้อนตัวนี้พอตัวนี้หลุดตำแหน่งตัวอีกตัวหนึ่งต้องมาซ้อนซ้อนไปเป็นโดมิโนครับทำให้หลุดได้ง่ายนะครับ จังหวะ counter attack นี่สำคัญมากๆนะครับผมเอาแล้วครับโอ้โห
Francia agota todos sus cambios.
หุ่นชนจากที่ได้เปรียบอยู่2ลูกตอนนี้เพิ่มไปอีก1ลูกเป็นลูกที่ 3นะ
3-0 y las cosas se están poniendo terriblemente abrumadoras.
ครับ แล้วจ่ายบอลพลาดแล้วครับมาอีกแล้วครับเอ็นฮุนคูไหลมาอีกแล้วครับกิสมันมีพื้นที่โยกวนไปมัน
¡Atención con esta!
มาแล้ว
Sirve un buen pase.
เอ็นฮุนคูต้องลงมาช่วยยังอยู่
Los rechazan una y el disparo.
ที่กิสมันไปต่อแล้วจิ้มลูกนี้ติดเซฟ <laughs> เป็นสองบ้ายังเซฟได้ครับเนกี้โอ้โหจะ double touch ลืมไปไม่มีหรือเปล่าเรากดไม่ติด <laughs> เบอร์เฟียกี้ครับได้ส่วน บ้างครับคุณบอล
Una buena carrera y un movimiento inteligente, pero termina estrellándose con el muro defensivo.
ตบไปครับเอ็ดดี้ ให้มาที่มาซิสเตลลงมา ครับเอ็มบัปเป้ออกมาทางขวาสุดเลยครับโคมันเบิ้ลไป
Muchísima gente dentro del área, realmente imposible poder definir con tiempo y espacio.
ครับมาซิสเตลแต่เต้าแต่เต้า แต่แต่เต้าแต่แต่เต้าแต่ เต้าไปต่อเต้าแต่เต้าดีดลูกนี้เป็นประตูของเต้าแต่เต้าแต่เต้า
¡Gallonazo! ¡Gol!
เอาคืนมา ได้ 1ลูกเลยครับมาซิสเต
¡Qué gol espectacular!
ล
¡Así se hace!
เอาละวะเอาละวะเอาละวะมาต้องรีบกลับไปเก็บบอลนะความจริงเนี่ย
Han descontado, pero están a 2 goles.
ต้องการ อีก 2 ประตูที่เพื่อตีเสมอนะครับเหลี่ยมดีครับจิ้มไปได้สวยครับ
Una exquisitez de jugada, la hizo solito.
ด้วยซ้ายของมาซิสเตลครับ
Remate muy instintivo. Una vez que estás dentro del área, tener el temple para finiquitar la jugada es lo realmente importante.
โคโลโมนี่ รู้สึกว่าจะถูกถอดออกไปหรือเปล่าผมดูไม่ทัน นะ ดูครับ ยิงเหลี่ยมมาเนี่ยปาวาวิ่งตามมาใช่ไหมแล้วก็
Eso fue bastante rápido y pensar que hace unos
จิ้มลูก นี้ครับ อ่ะฮะ ได้กลับคืนมา1ลูกแล้วครับ
Por favor, apenas tocó la pelota y ya la mandó al fondo a la portería.
เหลืออีก แค่ 2ลูก เวลาประมาณ 30 นาทีในเกมนะครับ
Increíble.
จังหวะเขี่ยของคุณชนครับออกมาทางซ้ายครับนาเบลเฟคี
Mete
หักย้อนมาแล้วยิงลูกนี้ตบมองตัวกิสมาน
el disparo. Uy, por poco meten la pelota.
ไม่เข้ากรอบครับ
Por nada estaríamos hablando de una grandísima anotación.
ต้อง ระวังนะคือถ้าจะมีลุ้นเนี่ยก็ต้องไม่เสียประตูที่ 4 ด้วยนะครับ แต่มันก็ยังว่าแหละครับถ้ามัวแต่เล่นเกมรับไม่กล้าเสี่ยงนี่คือก็ไม่มีโอกาส
Ya se jugaron 60 minutos.
ที่จะลุ้นประตู
Linda pelota, que bien lo vio.
แรกไม่ได้นะครับต้องเปิดวัดดวงกันไปเลยครับเอ็มบัปเป้โอ้โหจะพาทัวร์เอ็มบัปเป้โยกไปโยกมาบัปเป้เดบอนทัสบัปเป้ไปต่อจะ
La mueve con elegancia.
fake shot โดนดักซะก่อนครับปาวา
Quiso irse solo, pero lo cortaron bien.
เอาละครับเอ็นคุณ คูเบิลไปครับ เกมรุกของคุณบอลครับเบิลมา
Fue un buen intento.
เบิลแมนๆ ครับกิสมันนำเกมมาทางขวา
No creo que haya podido hacer mucho ahí. Lo estaban rodeando dentro del área.
มาแล้วครับผมถึงหรือเปล่าไม่ถึงโคมันนาเตโอดักอยู่มาดูบอลของคุณชนจะวังแล้วครับ จังหวะชิงแบบนี้ได้หลุดโยกโยกเข้าไปแล้วให้มันหลุดโลกเปิดโอ้โห
Pases bien ejecutados. ¡Impresionante disparo!
ตีลังกายิงไม่ได้ยังอยู่ที่กิสมันวนไปแล้วยิงอันนี้นี่ติดเสา
¡Otro disparo!
อีก
De nuevo se le atraviesan los postes.
ลูกที่สี่ยังไม่มีครับยังไม่มาครับโอ้โหกระโดดฟาดลูกนี้
Busca a su delantero.
ถ้าเข้านี่ยัง สวยเลยครับ
Ahí estaba el peligro. Y ahí está el jugadorazo.
โอ้เกมยังไปต่อเนื่องครับ 20 นาที
La intercepta sin problema.
ของคุณบอลครับกับ 2 ประตู
Se la señaló muy bien y la recibe.
ที่ต้องการ มาได้หรือเปล่าครับลูกที่2ต้องมาไวๆก่อนนะแต่ถ้าเล่นเกมไปก็ไม่ดีนะครับ
Un pase hacia la derecha.
โดนสวนมาแล้วคุณชนจะ ปิดกองได้หรือเปล่าครับคุณชนบอกว่าขออีกหนึ่งลูกเพื่อปิดกองแล้วเอ็นคุณครูจะเฟกวนด้านในครับกองแต้ขอบ้างแต่มาทัดไม่ยิงบัปเป้
Envío profundo a la carrera. ¡Atraviesa por aquí! ¡Ojo que llega el disparo!
เรียบร้อย
¡Golazo!
เรียบร้อย double touch ยิงนิ่มๆเลยครับเอ็มบัปเป้ แล้วเอ็มบัปเป้ showtime ซะด้วยนะครับเนี่ย phenomenal finishing ดู จิ้มมาครับปั๊บปั๊บแหม
Un gran esfuerzo de equipo, se vio claramente la transición de defensa a ataque e hicieron el rompimiento con extrema rapidez y determinación.
จับบอล double touch ปั๊บปั๊บหลบ จังหวะสไลด์ของซาลิบานะครับดูอีกทีหนึ่งครับ จุ๊บเอ็นโก้เอ็นโก้อีก
¡Otra vez él! ¡Ya con estas son dos!
เอ็นโก้ กองเต้ครับเลียแฟบแฟบ โอ้โหจังหวะมันได้จริงๆฮะ4-1นะครับ บอลเหมือนจะกลับมาได้นะครับแต่ว่าก็ต้องเปิดเกมรุกนะครับแลกกันแล้วเสี่ยงที่จะหลังลอยนะครับแล้วก็ลอยจริงๆฮะ จังหวะหลายจังหวะแบ็คมันไม่มีเนาะพอแบ็คมันไม่มีนะมันกลายเป็นว่าต้องไปซ้อนกันไปซ้อนกันมาเลยตรงนี้คือวัดเสี่ยงแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับต้องเปิดเกมรุกแล้วครับตามหลังถึง3ประตูครับกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับ วัดที่จังหวะแล้วครับว่าบอลจะเป็นใจเป็นทาง ได้เกมบุกขึ้นไปหรือเปล่านะครับส่วนเกมรับก็ต้อง สวดพร <laughs> ขอพรแล้วว่าอย่าหลุดอีกเลยนะครับผม กับ3ลูกกับเวลาที่เหลืออยู่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับลูกบอลกลมๆมีลมข้างใน เอ็มบัปเป้ถูกพักแล้วนะครับ
Francia realiza su primera sustitución de jugadores.
เฮ้ย มาทิสเตลลงมาครับได้พัก แล้วเอ็มบัปเป้ว่าเอาไปเล่นนัดชิง
Se vuelve a poner en juego el balón. La diferencia es de 3 goles.
เอ็มบัปเป้ว่าได้หลุดมาเอ็มบัปเป้ฝั่งนี้ยังอยู่นะยิงลูกนี้ ลูกที่2เอาไปเอาบอลได้น้องเอ๋ย ที่เล่นเอ็มบัปเป้ครับ ฝั่งของคุณบอลก็ได้คืนมาอีกหนึ่งลูกเหมือนกันนะครับยิงป้ายแบบตะกร้อป้ายหน้าเน็ตครับดูครับบอลหลุดเท้านิดนึงนะครับ แต่งแล้วซ้ายลูกนี้โอ้อ้อมไปอ้อมมาคุกคิกคุกคิกนะครับ
Ahora están 2 goles abajo.
แล้วยิงด้วย ซ้ายเข้าประตู
Sin tiempo ni espacio para defender, las cosas no podían ser más fáciles.
ไปเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ครับแบบนี้
Esta es una zona del área que no se puede dejar sin marca, ya sea falta de comunicación o simplemente táctico.
ดูครับหลุดเท้าเด้งไปเด้งมา แล้วหาบอลไม่ เจอแล้ว ซาลีบา
El caso es que si lo hace
ยืนดูบอล
Vas a acabar perdiendo.
<laughs> เอาละครับ กับ
El jugador hizo bien en sacar el disparo desde ahí.
2 ลูก เวลาที่เหลือ อยู่
Si defiendes de esa forma, lo único que te esperas es que te anoten gol.
15 นาทีครับ ขออีก 2ช็อต2 play นะครับจังๆสัก2ครั้งนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับที่สำคัญต้องไม่เสียประตูเพิ่ม
Vuelve a comenzar el partido. La diferencia se redujo a 2 goles.
ด้วย มาอีกแล้วครับกำลังใจกำลังมาครับโมเมนตัมกำลังมาย้อนไปครับคริสมันเบิ้ลคืน
¡Coman!
ไม่ถึงโคมันนะ ครับ
Podría haberse metido si hubiera tenido el balón más cómodamente.
ดัก ได้แล้วครับเอาละครับคุณบอลกำลังใจมาแบบนี้ กำลังใจมาแบบ
Francia pudo haberlo hecho peor tomando en cuenta la sutileza y paciencia que mostraron.
นี้ลูกที่ 3ต้องมาป่ะลูกที่ 3 ต้องมา ป่ะบอลมาสวยๆ ครับเอ็นคุณคูไม่ถึงมาที่เซลนายโดนดักเลยครับที่สำคัญประตูที่5ต้องไม่มีนะฮะ
El problema es que les leyeron la jugada. Encontró al compañero.
เอาดักกลับคืนมาได้ครับ10 นาทีอย่าไปมองดูเวลาครับเดี๋ยวกดดันตัว
La idea era buena, pero fallaron en encontrar a alguien al final.
เองบอลไปสวยๆครับเอาละครับ
Si quieren jugar en medio campo, los pases tienen que ser mucho más precisos.
เอ็นคุณคูข้าง ในมีเพื่อน 2คน เปิดดีกว่าเตะก้น <laughs> เตะติดก้นแล้วกิสมันย้อนมาครับชัวเม นี่
Muy buena posición.
สั้นๆง่ายๆสั้นๆง่ายๆแล้วชิปไปโดนดักอยู่
Pase al hueco.
แล้วโดนดักอยู่แล้วครับมาที่เซลฝั่ง
Y va para adelante.
นี้ก็มีแต่เอาให้เบาไปหน่อยครับ
Y arranca la contra. Y la pasó donde no había nadie.
โดนดักซะก่อน 5 นาทีสุดท้ายครับยังไงนะครับคริสมันเบิ้ลมาอีกทีนึงไม่ถึงครับ สั้นไปหน่อย
Busca a su delantero.
บอลมาถึงมาที่เซลฝั่งนี้แล้วลอยต้องลุ้นเลยครับต้องวัดดวงเลยครับต้องหนุนขึ้นไปฮะ
Tchouaméni. Va hacia el extremo izquierdo.
บุก 1ขีดตอนนี้
La devuelve dentro.
one two ไปแล้วครับเอ็นคุณ คู one two มาแล้วแล้วไหลเบาๆแอดดี้เปิดลูกนี้โอ้โห
Maniobra hacia la izquierda. ¡Balón al área!
ไม่พ้นมือของไม้เมยองครับแล้วออกไวทันทีครับคุณชนไม่มีดึงไม่มีคึงไม่มีตึงเลยนะครับผม <laughs> นำอยู่2ลูกเปิดเกมรุกแล้วเสียบอลไปแบบนี้
Griezmann.
เปิดโอกาสให้กับคุณบอลไม่ได้แต่บอลพัดเจ็บบอล
Pases cortos y precisos. ¡Le pega!
แล้วยิงนะครับอุปเมกาโน่หนุนขึ้นมาสูงเลยครับ4 นาทีขออีก1ลูกก่อนได้หรือเปล่า
Un pase bien medido. Nkunku.
double touch แล้วยิงลูกแนวไม่เข้ากรอบ
¡El cañonazo! Siguen sin poder anotar, están fallando todo.
เนี่ย กิสมัน big time model เป็นงี้นะ
Estos escuincles están inspiradísimos y han generado un montón de oportunidades para gol.
ลูกที่ 3 ไม่ใช่ big time นี่หว่า <laughs> เป็นร่างเก่านะครับดูครับ โอ้โห ถ้ามาลูกที่3มานี่คือเวลาที่เหลืออยู่นี่มีสั่นเลยนะมีสั่นได้ลุ้นเลยนะครับแต่ตอนนี้ ประตูที่3ยังไม่มากับเวลาทดเจ็บไป4นาทีหมดไปแล้ว1นาทีนะครับน่าจะได้อีกสัก play 2 play ไหมบอลเป็นของ ใครครับลุ้นอ้าวเ
Se lo quita de encima y recupera la pelota.
ป็นของคุณบอลซะงั้นนะครับแอดดี้ไปข้างหน้าครับมาที่แซลเบิ้ลย้อนมาก่อนซิกแซกครับ
4 minutos más de lo que indica el referee.
กิสมัน ออกขวาโคมันไป ที่เอ็มบัปเป้
Francia busca abrirse el paso.
ฝากย้อนมาแล้ว chip and run run and chip ไปได้หรือเปล่าซาลิบาขวาง
Busca un compañero.
อยู่เคลียร์มา
Hizo bien en despejar, estaba bajo mucha presión.
ยังได้อยู่ ครับโอ้คุณบอลมาคึกในช่วงท้ายเกม double touch แล้ว ตู
¡Prueba el disparo!
ม อาจารย์เป่าจบไป
Tan cerca, pero va a ser el último tiro del partido cuando el silbato suene.
เลย โอ้ยเอา เถียงกันแล้วใจเย็นใจเย็นอย่า เครียดอย่าเครียด
Francia fue un equipo que se esforzó lo más que pudo, pero al final terminó siendo deficiente a la hora de la verdad.
เป็นแค่เกม โอ้โหมา คึกเอาช่วง
Y así no es como se gana un partido.
late game นะครับ ฝั่งของคุณบอลแต่ก็เกือบมาจะ ได้สักลูกที่
A pesar de la derrota, tienen que sacar algo positivo de esta situación.
3 มา ฉลับไป ฉลับมาเกือบไปเกือบมานะครับแต่ภาพรวมนะครับคุณชน
Seguro que el entrenador vio cosas que van a trabajar,
ก็
por lo que
ทำได้ดีกว่านะครับไม่กว่ายิงไปถึง7ครั้งเข้ากรอบ7ครั้งนะครับได้มา4ประตูนะครับผมก็สู้กันที่แท็กติกด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จังหวะฉาบฉวยด้วยส่วนหนึ่งนะครับสรุปเป็นฝรั่งเศสของคุณชนนะครับ ชนะคุณบอลไปได้นะครับ 4-2 นะฮะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับนี่เป็นการเข้าไปชิงชนะเลิศครั้งที่6ของคุณชนแล้วนะครับ <laughs> ก่อนหน้านี้ชิงไปแล้ว5ครั้งได้แชมป์มา1นะครับก็ต้องดูว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ยซึ่งต้องไปเจอกับคุณจอมเนี่ยครับผมจะโค่นคุณจอมได้หรือไม่นะครับผมติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ